ศบค.เผยพบ 2 คลัสเตอร์ใหม่ในกทม.แคมป์คนงานจตุจักร ชุมชนหัวป่า สวนหลวง แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบค.เปิดเผยว่าปัจจุบันกทม.มีคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังรวม 57 คลัสเตอร์ใน 32 เขตโดยพบคลัสเตอร์ใหม่ที่แคมป์คนงานในกองบัญชาการศึกษาสตช.เขตจตุจักรและชุมชนหัวป่าเขตสวนหลวงโดยที่กทม.เน้นย้ำคือชุมชนสะพานหัวช้างซอยเพชรบุรี 18 ซึ่งกองควบคุมโรคได้รายงานการตรวจวันที่ 29 พฤษภาคมจุดตรวจสยามสแควร์ตรวจเชิงรุกไป 734 รายพบผู้ติดเชื้อ 54 รายซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงโดยขณะนี้กทม.ได้เฝ้าระวังห้างสรรพสินค้าย่านราชประสงค์ประตูน้ำซึ่งมีทั้งห้องเช่าอาคารพาณิชย์รวมถึงในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นที่มีลักษณะคล้ายกันคือชุมชนบางกะปิเนื่องจากมีการกระจุกตัวของห้างสรรพสินค้าเช่นเดอะมอลล์แมคโครตลาดนครไทยตลาดบางกะปิเคหะคลองจันทน์ที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นอีกทั้งมีแคมป์คนงานก่อสร้าง